คิวเชื่อว่าทุกการเดินทางไม่ว่าจะปลายทางหรือว่าระหว่างทางอะค่ะ มันก็มักจะมีเรื่องราวและความทรงจำที่สร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆได้เสมอค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออนงค์นาถ ยูสานนท์นะคะ หรือว่าจะเรียกว่าคิวก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ คิวก็เป็นนักแสดงอิสระค่ะ แล้วก็เป็นนางแบบ เป็น Influencer บทบาทอื่นๆของคิวนะคะ ก็มีทำร้านโยเกิร์ตค่ะ แล้วก็ร้านขนม งานอดิเรกของคิวก็คือชอบดูหนังฟังเพลงค่ะ แล้วก็ชอบถ่ายภาพมากๆด้วยค่ะ ที่คิวเลือกใช้กล้องฟิล์มนะคะ คงเพราะว่าชอบวิธีการเก็บบันทึกของความทรงจำของยุคสมัยนั้นค่ะ ชอบความดิบ ชอบโทนสี ชอบการที่ได้รอลุ้น ทำให้รู้สึกว่าภาพที่ออกมามันมีคุณค่ามากกว่าเดิมค่ะ ที่รู้สึกชื่นชอบเสน่ห์ของยุคเก่า เพราะว่ามีคุณค่า มีเรื่องราว เวลาที่ได้รู้ background ค่ะ วันว่างๆของคิวนะคะ คิวก็จะชอบออกไปเดินเล่นถ่ายรูปแล้วก็หาแรงบันดาลใจให้ตัวเองค่ะ โดยที่คิวเลือกที่จะใช้รถไฟฟ้าในการเดินทางค่ะ เพราะว่าสะดวกมากๆ จริงๆแล้วว่าคิวก็เดินทางกับรถไฟฟ้าเนี่ยมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะ ผูกพันมากขึ้นรถไฟฟ้าตลอดเวลา สะดวกมากๆด้วยค่ะ ตอนนี้ก็มีหลายเส้นทางที่ขยายออกไปเชื่อมกับขนส่งสาธารณะอื่นๆ ให้เราแบบยังไปต่อได้ที่ต่างๆ ไปต่อไปต่อไปต่อได้ หนีรถติดหนีการจราจรทุกอย่างได้ดีมาก แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ตรงเวลา การใช้รถไฟฟ้าก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดมลภาวะ แล้วก็ช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะ สำหรับคนที่มีรถยนต์ส่วนตัวนะคะ สามารถใช้อาคารจอดรถได้เลยค่ะ สะดวกมากๆ แล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าต่อได้เลย สำหรับวันชิวๆของคิวนะคะ คิวก็ขอไปตามรอยรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินค่ะ เรามาเริ่มกันที่สถานีที่เขาว่าสวยที่สุดกันนะคะ ที่ MRT สถานีสนามชัยค่ะ ออกแบบโดยประยุกต์จากสถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เมื่อออกจากทางออกที่หนึ่งนะคะ เราก็จะพบกับมิวเซียมสยามค่ะ ที่นี่นะคะก็มีนิทรรศการที่เล่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์ไทย ย้อนให้เห็นถึงการหลอมรวมทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม เรียกได้ว่าเป็นสื่อการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ดีมากๆเลยค่ะ และเข้าถึงได้ง่ายอยากให้คนรุ่นใหม่มากันเยอะๆนะคะ เรามาต่อกันที่สถานีสามยอดค่ะ ที่บอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ของชุมชนบริเวณนี้ ตั้งแต่การออกแบบภายในสถานีและก็ภายนอกสถานีนะคะ เห็นได้ชัดจากงานสถาปัตยกรรมที่ยังคงเก็บอัตลักษณ์ท้องถิ่นเอาไว้ทำให้ทุกอย่างกลมกลืนไปกับชุมชนโดยรอบ ถือว่าเป็นความใส่ใจที่คนในพื้นที่เห็นแล้วก็คงชื่นใจค่ะ จริงๆ แล้วนอกจากจะช่วยสร้างคุณค่าของประวัติศาสตร์ให้พื้นที่นะคะ การสร้างสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยก็ช่วยขยายโอกาสความสะดวกและความเจริญมาสู่ชุมชนแถวนี้ได้ไม่น้อยเลยค่ะ สำหรับบริเวณใกล้ๆนะคะ ก็จะมีห้างเก่าแก่อย่าง ดิโอลด์สยามค่ะ คิวชอบไปมากๆของกินเยอะค่ะ แล้วก็จะมีตึกเมกะพลาซ่าค่ะ หรือว่าสะพานเหล็กเดิม เป็นแหล่งสำหรับสายสะสมโมเดล หรือว่าสะสม art toy อะไรแบบนี้ค่ะ สามารถมาตามสุ่มกันได้นะคะ แล้วก็ยังมี community เล็กๆสำหรับคนรักกล้องฟิล์มอยู่ด้วยค่ะ สถานีต่อไปสถานีวัดมังกร ทั้งสวยสีสดใส แล้วก็ทำให้รู้สึกสนุกขึ้นมาทันทีเลยค่ะ พอไปถึงนะคะ เหมือนกับได้เพิ่ม energy ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ผ่านที่ไรต้องแวะถ่ายรูปตลอดเลยอ่ะ ชอบที่รูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นแบบชิโนโปรตุกีส สไตล์จีนผสมกับยุโรป แต่ว่าก็ดูร่วมสมัยแล้วก็สะท้อนถึงภาพของชุมชนชาวจีนดั้งเดิมของที่พักย่านนี้ได้ดีเลยค่ะ ใครที่ได้ผ่านสถานีนี้นะคะ อย่าลืมแวะทานของอร่อยๆที่เยาวราชนะคะ ส่วนใครที่เป็นสายมูเนี่ย ต้องห้ามพลาดวัดเล่งเน่ยยี่ค่ะ จะเพิ่มแต้มบุญหรือว่าจะแก้ชงก็เยี่ยมค่ะ <laughs> และมาถึงสถานีหัวลำโพงค่ะ เป็นสถานีที่เก่าแก่มากๆ เป็นเหมือนจุดศูนย์รวมการเดินทางของระบบคมนาคมหลายๆรูปแบบเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าคิดว่าเป็นคนที่ชอบดูหนังมากๆ ก็เลยขอมาตามรอยหนังเรื่องโปรดกันสักหน่อยค่ะ ซึ่งเส้นทางรถไฟฟ้า MRT ก็ทำให้เราตามรอยหนังได้อีกหลายเรื่องเลยค่ะ อย่างเรื่อง How to ทิ้ง The Hangover ทู แอปวอล แล้วก็รักเจ็ดปีดีเจ็ดหนค่ะ คิวเชื่อว่าทุกการเดินทางไม่ว่าจะปลายทางหรือว่าระหว่างทางอะค่ะ มันก็มักจะมีเรื่องราวและความทรงจำที่สร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆได้เสมอค่ะ การที่ได้ออกไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในวันหยุดแบบนี้ก็เป็นการเติมไฟได้ดีมากๆเลยค่ะ คิวรู้สึกว่าแรงบันดาลใจมันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดจริงๆค่ะ อยากจะชวนทุกคนเลยนะคะ ออกไปหาแรงบันดาลใจในเส้นทางของตัวเองกันค่ะ ซึ่งการเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คิวคิดว่าทั้งสะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ นี่คือเรื่องราวของเรา แล้วเรื่องราวของคุณล่ะเป็นแบบไหน?